เฮ้ย อยากกินไหมนี่ อยากกินไหม อยากกินไหม อยากกินก็หวัดดีก่อน หวัดดีก่อนเร็ว ครับ ครับ อีกข้างหนึ่งครับ โอ้โห เก่งมาก คาบได้ไหม โอ้ หนักใจเลย แม่แกล้งผมละ โอ้ เอา คาบเอาตั๊วเนาะ คาบเอาเร็ว คาบเอา อยากกินก็คาบ ถอนหายใจ <laughs> เอา นั่ง นั่ง เอา นั่ง นั่ง หวัดดีก่อน หวัดดีก่อน เดี๋ยวหยิบให้ใหม่ อ้าปากกว้างไม่ได้ อ่ะ โอ้ ต้องแบบนี้ โอ้โห คักเนาะเจ้าเนาะ
แล้วจะเอาไปกินได้ไหมเนี่ย
ได้ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว ตาม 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 ตามเข้าไป น้องกับบักแตงโม โอ้ นี่ไง หลักฐานการกินอยู่หลังรถเนี่ย กินหมด สุดท้ายก็กินจบ กินหมด เขาก็จะแทะแบบนี้ โอ้ ค่อยๆ เอาออก เก่งขนาดเลย บักหล่า ลูกแม่ อุ้ย แว่นมันค่อยๆ จกลูก บ่ได้ฉีกเด้ แต่หมายถึงว่าเขาออกจากหม่องหั้นก่อนนะ มากินส่วนตัว
ลองใส่เบิ่งได้บ่
ห่วยห่วยห่วย คือพอ